ล่ะ ปล่อยกันไปธรรมดาบ่เป็น ท่านพระอรหันต์เป็นที่
อืม
ว้ายเส้นผมนี่ไหนมันก็ ของพระอรหันต์จะเป็นว่าหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศ หลวงปู่ปันหลวงปู่มันหลวงปู่ ดูลสุรินทร์ หลวงปู่ทำศิษย์ของหลวงปู่มัน พระอรหันต์จะเป็นแบบนี้วัดกันเอาไปต่อไปก็ใหญ่ต่อไปเต็มที่แล้วเพราะเป็นธรรมดาเนี่ย
อ๋อ ครับ
เส้นผมที่เส้นผมพระอรหันต์คำว่าพระอรหันต์บ่เป็นเนี่ยล่ะ
อ่าครับ
ก็หมายว่า ให้ท่านก็จะว่าลูกหลานฟังฉันก็มาเปลี่ยนปีนี้ ของศักดิ์สิทธิ์ของจริงเป็นที่ ต้องพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติได้80 ปีจึงจะมีพระอรหันต์100 ปีจึงจะมีพระอรหันต์ แม้ที่70 พรรษาก็ตาม80 พรรษาก็ตามการรักษาว่าถ้าปฏิบัติว่าได้ ก็คือเก่าถึงว่ากลายเป็นพระธาตุที่ว่าได้
อืม
งามบ่หลวงตาเบิ่งเลย
นะ โอ้ถูกใจตัว
ว่ามีกำลังใจไหม
เราคือออกแบบงามแท้